สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคมพี่น้อง เขียวคอนเดิมมากับเขาชวาครับวันนี้ได้ลงสาง ใส่ไว้ครับหยอด กำลังขันครับออกจากบ้าน สิบโมงครึ่งครับ ลุงสางจัดให้แล้ว ไม่ถึงสามนาทีเลย ไวมากคอนนี้ ติดแล้วแป๊บเดียวครับมันจะติด ไปอีกแล้วตัวนึง แพ็คคู่วันนี้ ได้แล้วครับแต้มที่สองของลุงสางมือนี่ ใส่สามคอนได้สองแต้มคอนหนึ่งนางเฝ้า ไปใส่แต้มที่สามครับลุงสางมันนี่เฮ็ดดีครับ สุดยอด ลุงสางว่าเร็วเอารถมาพอดีฮะเอ้ย คือมาเนี่ยนอกจังหวะนี่นี่ นี่จังหวะนี่เอ้ย จอมลีลาเอาเขาไหม โดดใส่บับ โดดใส่คอนเลยไม้แจงอย่างดีเร็ว หนึ่งสองขึ้นบึ๊บ สั่งว่าไปลูก นกเข้ารถก็มา นกเข้ารถก็มา เป็นว่าจบเกมครับพี่น้อง <laughs> ออดยากออดดี ลีลาดี เข้าออกเข้าออกอยู่สองสามรอบโอ้ มึงก็มึนเลย ขึ้นเหยียบฮอดพี่ลูกหัวลูกไส้กูเนี่ยมึงฮะ ก็มึนแท้ ลีลาดีนะเสียเสียงไม่ค่อยโตแต่ลีลาดีมากเลย โอ้มึงจะได้แต้มที่สี่หนึ่งพี่น้องเอ้ยฝืดคัก เรียบร้อยแป๊บเดียวครับ ลุงสางจะให้ละคร แต้มที่ห้า ครับพี่น้อง สรุปสกอร์ครับจาก สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสามพอดีพอดี ลุงสางจัดให้มาได้ครับห้าแต้ม พอได้ปนเดียว <laughs> แต่ยังดีนะครับเนาะแต่ว่ามื้อนี้ ลุงสางเล่นได้ประทับใจครับทุกคนดอกดกครับขันดีมากเลย ขันดีดีมื้อนี้ขันทุกคนขันดกขันดี เล่นม่วนมากครับมื้อนี้มองแง่เลยขันเอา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 ครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆเด้อเดี๋ยวยังมือคลิปหน้าจากผมค่ายคอนเดิมเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้หาแต้มครับ